สวัสดีค่ะ Akari Terebi ค่ะ วันนี้มากินข้าวกับครอบครัวค่ะ ที่ร้านข้าวเมาข้าวฟ่าง ร้านนี้สวยมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศร้านด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทานข้าวค่ะ นอกจากจะพาทุกคนมาดูร้านสวยๆแบบนี้แล้ว ก็อยากจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับตอนคิดเงินด้วยค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเราพูดว่าโอไคเคโอเนไงชิมัสใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะทำเครื่องหมายบัตสึตอนนี้ทำไม่ได้เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ แต่ที่ประเทศไทยถ้าทำเครื่องหมายนี้ คนไทยไม่เข้าใจนะคะ เวลาที่คนไทยอยากจะเรียกคิดเงินนะคะ ก็จะต้องยกมือขึ้นเฉยๆค่ะ ไม่มีเครื่องหมายกากบาทเนาะ ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าน้องคะ น้องครับ หรือว่าจะบอกว่าขอโทษค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วนคำว่าโอไคเคโอเนไงชิมัสในภาษาไทยพูดได้3แบบค่ะ คำแรกนะคะคำว่าคิดเงิน คิดเงินค่ะ คำว่าคิดเงินนะคะ ก็จะใช้กับร้านแบบไหนก็ได้เนาะ จะใช้กับร้านยะไตธรรมดา หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ คำที่สองคือคำว่าเก็บตังค์ เก็บตังค์ ถ้าเป็นคำว่าเก็บตังค์จะฟังดูสุภาพน้อยกว่าคำว่าคิดเงินค่ะ ดังนั้นบางทีส่วนใหญ่คนไทยจะใช้คำว่าเก็บตังค์กับร้านที่เป็นยะไตนะคะ คำที่ 3 คำที่ 3 คือเช็คบิล เช็คบิล คำนี้จริงๆแล้วมาจากภาษาอังกฤษคำว่าเช็คกับบิลนะคะ แต่ว่าเราก็พูดด้วยคนไทยก็จะพูดด้วยสำเนียงแบบไทยว่าเช็คบิล ส่วนใหญ่ถ้าเราใช้เช็คบิลเราจะใช้กับร้านที่เป็นแนวรีสอร์ทนะคะ ร้านปกติร้านยาไตทั่วๆไปก็ไม่ค่อยได้ใช้คำนี้ค่ะ ยังไงดูเหมือนว่าคำว่าคิดเงินจะใช้ได้ทุกประเภทนะคะ ยังไงทุกคนก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบาย